ค่ะ วันนี้นางเอกก็คือสุนัขนะคะ สุนัขดีเด่นมากเลยเรื่องความซื่อสัตย์ความจริงใจ แต่บางคนในกลุ่มสังคมที่มีการคบเพื่อนนะคะ อย่าง E1 E2 E3 E4 E5 ทุกคนนะคะ คือคนเราที่มีเพื่อนเนี่ยบอกตรงๆว่า บางคนมันต้องเฮี้ยอย่างมี limit อะเฮี้ยอย่างมีสติ ไม่ใช่ว่าเฮี้ยหน้ามืดตามัวบางคน มีใครพิมพ์อะไรนิดหน่อยก็เตรียม cap แล้วเตรียม cap ไปรายงานอีกคนหนึ่งเพื่อปั่นเพื่อเสี้ยม คือการเป็นเพื่อนมันต้องกล้าที่จะเตือนกัน ถ้าทำอะไรไม่ดีทำอะไรไม่ชอบทำอะไรไม่เข้าตา ควรจะเตือนมันเลย เตือนว่าอย่าทำแบบนี้นะ ฉันไม่ชอบเพื่อการจะคบหากัน ไม่ใช่การคุยกันอยู่หลาย ๆ คน มานั่งกลัวว่าคนนี้จะแคปคนนั้น กลัวว่าคนนี้จะว่าคนนู้น อยู่ด้วยการที่ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องคุยอะไร เพราะกลัวเราหวาดระแวงกลัวต่างฝ่ายจะจับผิดกัน มึงจะคบกันเป็นเพื่อนทำเหี้ยอะไรคะ คืองงมากค่ะ สังคมของคำว่าเพื่อนเนี่ย แล้วก็อีประเภทที่มั่นหน้าเพื่อนมั่นหน้ามาก ว่าฉันสวยฉันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็คอยปาบอมเพื่อนอีกคนนึง หรือใครจะมีปัญหา หรือใครจะมีอะไรก็ต้องคอยไปเล่าอีกฝ่ายนึง หรือว่าคอยที่มานั่งจับผิดว่าเขามีอะไรดีมีอะไรเด่น แล้วก็ไปเล่าอีกคนนึงฟัง นี่มันก็ไม่น่าคบนะคะ แล้วก็พวกประเภทเพื่อนที่เหี้ยเนี่ย ที่คอยจะปาดชง ปาดผัวเพื่อน คอยไปเสี้ยม คอยไปสลวนผู้ชาย นี่ก็คือเพื่อนเหี้ยนะคะ เขารู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนอะไรยังไงก็ยังจะไปยุ่งไปสลวน นี่บอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่เหี้ยมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเจอมา แล้วอยากจะบอกเลยว่าคำว่าเพื่อนอะถ้ามึงมีปัญหากันคนนี้ทำไมมึงไม่เคลียร์กัน มึงต้องไปบอกบุคคลนี้ว่าทำไมอีนี่ว่ากู มันก็เป็น infinity มันไม่มีวันจบหรอก ถ้ามึงอยากจะเป็นเพื่อนกันจริงๆ มึงต้องคุยกันต่อหน้า ให้รู้เรื่องเลย ไม่ใช่ไปบอกผ่าน และอีเพื่อนประเภทเนี่ย หูบอดตามืดตามัว พอพูดอะไรถึงเพื่อนคนนึง พอมันมีผลประโยชน์ให้ มันก็คอยพร้อมที่จะปกป้อง หูบอด หน้ามืดตามัว เออดีคบได้อย่าไปอะไรอย่างไรเลย แต่พูดอะไรต้องระวัง คืออย่างเงี้ย มึงอย่าคบกันเลย ก็ฝากถึงใครที่กำลังมีเพื่อนนะคะ ถ้ามึงไม่เจอเพื่อนอย่างนี้ถือว่ามีบุญมาก และอีประเภทสุดท้าย อีเพื่อนมโน ที่มันชอบนั่งเล่นเฟซเล่นนู่นเล่นนี่ทั้งวี่ทั้งวัน มโนดราม่าอยู่หน้าเฟซมานั่งเศร้า ชีวิตที่ถูกทำร้ายถูกกระทำจริงๆเป็นตัวอย่างควายล่ำบึก ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างนั้นในชีวิต แต่พยายาม make สร้างภาพ มันเพื่ออะไรคะ มึงหัดอยู่กับความเป็นจริงอะค่ะ แล้วก็ฝากถึงอีเพื่อนประเภทที่ไม่กล้าเคลียร์ต่อหน้า ชอบฝากผ่านให้คนอื่น ชอบแคปหน้าจอ ชอบแว้งกัด ชอบปาดผัวเพื่อน ชอบปาระเบิด ถ้ามึงคิดจะมีเพื่อน มึงเลิกสันดานอย่างนี้เถอะค่ะ บางประเภทนี่โอ้โห ต่อหน้าบางคนนี่เป็นแม่พระมาก เป็นคนดี เป็นคนดีศรีสยามมาก แต่ความจริงในใจลึกๆนี่เป็นคนเหี้ยทำอะไรที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่านี่เป็นไปไม่ได้ พร้อมที่จะตั้งบทสนทนา พร้อมที่จุดประเด็น พร้อมที่จะวางฟืนแล้วก็จุดไฟตลอดเวลา หยุดเถอะอีดอก จังไร